เหงื่อออกเยอะมากออกที่หน้าผากเยอะมากงงมากใช่ไหมคะเพราะว่าปกติก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นคนที่มีเหงื่อออกเยอะแต่ทำไมวัย50 up แล้วหรือว่าหลังจากหมดประจำเดือนไปแล้วบางคนเหงื่อออกเยอะมากหยดเป็นเม็ดๆเปิดพัดลมเปิดแอร์เอาไม่อยู่อันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งในภาวะร้อนวูบวาบนะคะหรือว่าเรียกว่า hot flash อันนี้ค่ะมันเป็นหนึ่งในปัญหาของร่างกายเราที่มีศูนย์รับรู้เรื่องอุณหภูมิตามปลายประสาทแล้วก็ที่สมองเราแปรปรวนจากการที่ฮอร์โมนเพศหญิงของเรามันลดลงฮวบนี่แหละค่ะพอรับรู้เปลี่ยนไปบอกร่างกายผิดว่าแบบอากาศร้อนมากร่างกายเหงื่ออะไรออกมาเยอะมากเยอะเกินไปอันนี้ค่ะเป็นหนึ่งในสัญญาณที่เรารู้เลยว่าเข้าสู่ภาวะวัยทองแล้วนะคะสามารถบรรเทาอาการพวกนี้ได้เหมือนกันด้วยการรับสารที่ชื่อว่า soy isoflavone ถั่วเหลืองเขามีสารที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวนมันจะช่วยลดภาวะ hot flash หรือภาวะร้อนวูบวาบได้อันนี้มีงานวิจัยบอกชัดเจนเลยในเรื่อง hot flash ของสารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแต่สามารถบรรเทาไปได้นะคะคนที่กินดีเน่ฟลาโวพลัสส่วนใหญ่ก็ประมาณอาทิตย์แรกๆหรือว่าในขวดแรกเขาก็จะทักมาแล้วค่ะว่าอาการร้อนวูบวาบเนี่ยเป็นยังไงบ้างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่านะคะ